พี่เจนอยู่นี่เหรอ
สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อของยาชิโยดะ นะครับพอดีมีลูกค้าสอบถามมา5รูขอบ17นิ้วมีตัวไหนใส่ได้บ้างก็มีตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับสามารถใส่ได้กับรถ5รูมาตรฐานทุกคัน นะครับแต่พอดีวันนี้ผมมีคุยกับลูกค้ารถ Honda CR-V นะครับเขาหาขอบ17ใส่แทนล้อเก่าจะใช้ยางเดิม นะครับก็มีพวกนี้แหละครับที่ใส่ได้อีกหนึ่งตัวพอดีเห็นรถคุณลูกค้าเป็นสีออกกรมท่าสีออกดำๆอ่ะออกเข้มๆอ่ะมืดๆใส่ล้อพวกนี้สว่างๆก็จะดูสวยดี นะครับแล้วก็ล้อพวกนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ที่มียี่ห้อหน่อยบ้านเราก็ไว้ใจได้ นะครับตัวนี้เป็นของยาชิโยดะนะครับฝาโลโก้ชัดเจนเป็นตัวคาตานะ นะครับรุ่นคาตานะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ ยาชิโยดะนะครับอย่างแรกเลยก็อยากให้ดูนะครับนี่ นะครับความกว้างนะครับกว้าง7นิ้วครึ่งนะครับขอบ17 ออฟเซ็ตบวก35นะครับตัวนี้นะ นะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับยาชิโยดะบอกแท้อยู่ที่เพจนะครับพอดี เพจล้อเนี่ยมันหลุดไปแล้ว นะครับผมก็คือผมเดาว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นตัวบอกเขา YAW นะครับผมน่าจะเป็นตัวบอกแท้เขาก็คือยาชิโยดะวิวนะครับผม YAW นะครับ ตัวนี้ล้อแท้แน่นอนนะครับ 100% นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสอบถามมาได้ ล้อแท้ติดรถล้อแฟชั่นเรามีเกือบทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อราคาถูกกว่าเบิกใหม่ นะครับบางทีถ้าไปเบิกใหม่วง 4-5 พันซื้อมือสองสภาพน้องๆใหม่อย่างเงี้ยเหลือแค่วงละ 2-3 พันก็มีมันแล้วแต่จังหวะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเอาไว้เวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับจะได้แจ้งเตือน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21 200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับผมวิดีโอนะครับในคลังของเรานะครับผมมีแทบจะทุกรุ่นมีทั้งวิดีโอพรีวิวที่เป็นล้อเปล่าแบบนี้กับที่แบบติดตั้งแล้วใส่รถคุณลูกค้ายังไงลองเลื่อนดูก่อนได้ตัดสินใจได้ชอบแบบไหน ทักไลน์มาคุยกันล่วงหน้าก่อนได้ถูกใจก็มาเปลี่ยน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ